เข้าไปไล่จะตายแล้ว
ไม่นะ
อืม
นั่น
ไปไปไป
เอาไปเลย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  อยู่ไหนอยู่ไหน ใครเอาใครทำธรรมะ ใครมันทำธรรมะ
ไม่รู้ว่ายิงมาจากตรงนู้นข้างบน
พูดภาษาคนก่อนธรรมะ อ๋อโอเคโอเคอ่า
เอาเพื่อนยิง
อยากรู้ไหม
แต่ไม่ใช่เพื่อน
อยากรู้ไหมใครทำ
เพื่อนยิงนี่หว่า รู้ละ เอามันปะ เอามันปะ พูดแค่เนี้ย พี่เอานะบอกก่อนเอานะ เออ
เวลสี่เก้านะ
เออนะ
เวลเขาสี่เก้านะ
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
โอเคโอเค
เราจะให้โอกาสกับคนอย่างนี้ในสังคมเหรอ
เดี๋ยวตอนพระฟันธาเลย
ไม่ได้ดิ อ่าเดี๋ยวจัดให้
ฆ่าแม่งเลย
เคนกลับมายัง
ฮะ กลับมาละ
เคนกลับมายัง
กลับมาละ ฉันมัวแต่นอนดูเอ่อ โทรศัพท์ ทำดีที่สุดแล้วทำไมพี่ต่อถึงเป็นอย่างนั้น
ไปแล้ว
มันกลัวเซินสิ่งที่เหรอ อ่ะพี่ต่อ
ฮะไอ้นั่นน่ะมันมันยิงธรรมะ
มาทำอะไร อ๋อ
โอ้เข้าได้เฉยอะ
ยิงตายแล้วเหรอ
ใช่ยิงตาที่แล้ว
ยิงแบบตั้งใจเลยเหรอหรือไง
ตั้งใจตั้งใจ
อยู่ห้องไหน
ห้องนี้ค่ะ
ตัวที่เหลือคือมอสซี่อ่ะ มอสซี่อยู่ข้างใน
อยู่ไหนพี่ต่อ
ซ้ายเคนซ้ายซ้าย
ยายไม่ไอไอวิจิวอยู่ข้างใน
ด้านซ้ายลึกเข้าไป
เดี๋ยวเดินเดิน
สวยสวยตาต่อไปมันน่าจะเล่นพี่ว่ะ
อืม
เอากูไปผิดห้อง
พี่ไปไหนอะไป daycare เหรอ
ไปห้องอีกฝั่งตรงข้ามอะ ไอห้องห้องเดิมอะ
<laughs> อ๋อ
แล้วก็ว่าทำไมตัวประกันไปไหนวะ
เยเกอร์อยู่เห็นอยู่ตรงนั้น อ้าวสไตล์เดิมพี่ต่อแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย
ปลีดปลีดหน้าประตู จิมมี่
วัด
ปลีดหน้าประตู
เหลือตัวเนี้ย มึงกระทืบมันก็ได้เออนั่นแหละสวย
โคตรอ่อน
เออเออ เออ
กำลังจะบู๊ตัวเองแล้ววิ่งออกไปฉันไม่ทันอะไรสักอย่าง
ต้องเป็นเป็น
ว้าวยิ่งกว่าโทรเกม
เออ
ไม่ทำอะไรเลย